ละ เจ หนูจะไม่ได้มารีวิวเจในวันนี้ หนูจะรีวิวเจพรุ่งนี้นะจ๊ะ ใครอยากดูคลิปเล่นเจพรุ่งนี้เลยจ้ะ แล้วก็วันนี้เราจะมาบอกวิธีการซื้ออีเจจอยไลท์แล้วก็สกิลของนางรวมไปถึงกรุ๊ปในคลิปที่แล้วด้วยเพราะเราไม่ได้บอกในคลิปที่แล้วโอเค มาเริ่มกันเลย เริ่มจากอีอีกรุ๊ปก่อนเลยนะ อีกรุ๊ปเนี่ยวิธีการหานาง ก็ง่ายๆ อย่างแรกเราต้องมีซัง scrap ก่อน วิธีซื้อ scrap อันนี้เราจะรวมไปถึง scrap เลยนะ แต่เราจะไม่ได้บอกอ่าสกิลของนางแล้วก็ status ของนางเนาะ scrap เนี่ยจะหาโดยการ เก็บอ่า research twisted ของกรุ๊ปโดยการ นี่ เขาบอกว่าต้องครบ ห้าสิบ ก่อน ซึ่งตอนนี้เรามีร้อยเลย พอเราได้เหรอ พอเราได้ครบ ห้าสิบ แล้วใช่ไหม อย่างที่สองที่เราต้องเตรียมเลยคือ น้ำหมึกพันห้า พันห้าร้อยใช่ น้ำหมึกพันห้าร้อยจากนั้นเราก็จะซื้อ scrap ได้ แล้วเราก็ต้องเก็บ mastery ของ scrap ให้ครบสามแต่ฉันเก็บครบหมดแล้ว เราก็จะครบเงื่อนเราก็จะได้เงื่อนไขของกรุ๊ปคือ เราเงื่อนไขที่สุดหนึ่งของกรุ๊ปเลยนะ คือเราต้องมี scrap mastery สามก่อนสาม mastery อ่ะ แล้วเราก็ต้องมีหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ น้ำหมึก เพื่อมาซื้อนาง โอเคเรามาดู status ของกรุ๊ปกัน status ของกรุ๊ปเนี่ยก็คือเลือดจะสามเพราะว่าไม่ใช่ตัว main skill check สามก็คือพอได้ <coughs> Movement Speed สี่ก็คือเดินได้เดินเร็ว Stamina สี่คือเยอะ Stealth สองคือแบบ Stealth หรือ Stealth อันนี้ไม่รู้นะ คือสองเอ้ยก็คือแบบ หาง่าย อ่ะหาง่าย โดนเจอได้ง่าย แล้วก็ตัวนี้ปั่นช้าอยู่ที่สองดาว เรามาดูอีเจ้จอยไลท์กันบ้างดีกว่า อีเจ้จอยไลท์หรือกิทเทน กิทเทนนางมีเงื่อนไขสองเงื่อนไขนำกับน้ำหมึกที่ต้องใช้บอกน้ำหมึกก่อน น้ำหมึกที่ต้องใช้เราต้องใช้ สองพันห้าร้อย น้ำหมึกนะคะ แล้วก็เงื่อนไขแรกเลย เราต้องเก็บ Twisted Research ของนางให้ครบ ห้าสิบ ก่อน ซึ่งตอนนี้จะมี หกสิบเก้า คือจะซื้อได้ แล้วก็เราต้องหาเครื่องครบ สามร้อย เพราะว่านาง แบบ เหมือนติดเครื่องอะเออ แล้วเมื่อหาเครื่องครบ สามร้อย เราก็สามารถซื้อนางได้ พอเราซื้อนางมาแล้วเนี่ย status ของนางเรามาดูกัน เลือกที่สาม เพราะว่าไม่ใช่ตัว main skill check สองถือว่าน้อย movement speed อยู่ที่สามคือกลางๆ stamina อยู่ที่สามก็พอได้ stealth หรือ stealth อันนี้ไม่รู้สองก็คือเจอได้ง่าย แล้วก็ปั่นห้าดาว นั่นแหละจ้ะอ๋อลืมรีวิวสกิลเลย ขอโทษค่ะ สกิลของกรุ๊ปนั่นก็คือคัก เมื่อนางใช้เนี่ยนางจะเป็นการดึงอี เอ่ออีตูนที่มันเป็นเป้าหมายของนางอะเป็น target ของนางเนาะ ก็คือ cooldown จะอยู่ที่ สามสิบ วินาที ส่วนอีเจจอยไลท์ก็คือ นางจะสามารถ warp ได้ เอาเอาใช้ตอน อ่าตอน panic ก็ได้ อีกูก็ใช้ตอน panic ได้ แต่ว่าอีกิเซนก็คือจะเป็นการ warp อาจจะ warp เข้าลิฟต์ตอน panic เนาะ สกิล cooldown อยู่ที่ หนึ่งร้อย โอเคค่ะ ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ